องค์การระหว่างประเทศเปิดเผยทั้งข่าวดีและข่าวเชิงลบ โดยการเติบโตการค้าโลกในปี 2568 ไม่ได้ขยายตัวลดลงมากจากที่คาดการไว้ว่าการขึ้นอัตราภาษีศุลกากรของสหรัฐจะเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ส่งผลให้การเติบโตของการค้าโลกจะชะลอตัวลง ชื่อองค์การการค้าโลกหรือ WTO เผยแพร่รายงานเมื่อ 7 ตุลาคม 2568 ว่าการเติบโตการค้าโลกในปี 2568 จะอยู่ที่ร้อยละ 2.4 จากเดิมที่คาดไว้ร้อยละ 0.9 สาเหตุจากหลายปัจจัยได้แก่ การนำเข้าสินค้าล่วงหน้าในสหรัฐก่อนการบังคับใช้ภาษีศุลกากรที่สูงขึ้น นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจและภาวะเงินเฟ้อลดลง การเติบโตที่มั่นคงในตลาดเกิดใหม่ และการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของความต้องการค้าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เช่น เซมิคอนดักเตอร์ คอมพิวเตอร์แม่ข่าย และอุปกรณ์โทรคมนาคม ส่วนข่าวเชิงลบเกี่ยวกับคุณภาพการจ้างงานที่ถดถอยลงในภูมิภาคของเรา โดยธนาคารโลกออกรายงานเมื่อตุลาคม 2568 แสดงความกังวลเกี่ยวกับคุณภาพการจ้างงานที่ถดถอยลงทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก โดยเตือนว่าการเปลี่ยนผ่านจากภาคเกษตรกรรมและการผลิตไปสู่งานบริการนอกระบบที่มีผลิตภาพต่ำ รวมถึงงานรับจ้างอิสระ Gig Economy กำลังเพิ่มความเปราะบางให้แก่ชนชั้นกลาง และเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะยากจน ธนาคารโลกได้เรียกร้องให้รัฐบาลในภูมิภาคเร่งส่งเสริมการสร้างงานที่มีคุณภาพ พัฒนาทักษะแรงงาน และขยายภาคเศรษฐกิจที่เป็นทางการ เพื่อป้องกันภาวะชะงักด้านผลิตภาพในระยะยาว และความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มมากขึ้น สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence